เย็บ ไม่ขึ้นเลยอ่ะ <laughs> ไม่ขึ้นเลยอ่ะ เออ โอ้ครับ ด็อกเตอร์ครับ บูเข้าไปแล้วครับ เขาเด็ดมากครับ
ชอบต้นอันนี้จังเลย
โอ้ยต้นเงี้ยงปลาดุก
เนี่ยปลาดุกอะ
ตรงนี้
ที่คือเนี่ยปลาดุกแบบ
เนี่ยอันนี้สามารถเอาไป เพาะชำได้นะครับเนี่ยถ้า
อะไรหรอ
เนี่ยมันเป็นเฟิร์นอะมัน
เออเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่เรายังไม่มีที่ให้มันอยู่ต้องเอาไปทั้งหมดเลยมันถึงจะได้ความชื้นไปด้วย
โอ้โหเอาไปทั้งหมดเลย
นะครับ มันจะอยู่กับขอนไม้อะ
อยากถ่ายรูป
ขอนชาติอะไรอย่างเงี้ย
สวยไหม
มาดิเดี๋ยวถ่ายรูป
ไม่อีไม่อยากถ่ายกับอันนี้อีจะถ่ายแค่มันอันเดียวเฮียใบสวยอ่ะ
สวยมากเลย
ถ่ายลง Facebook เล่นๆ
วันหนึ่งฉันเดินเข้า ดูสิมันโอ้ระวังนะ ตอนนี้เราอยู่ในป่าดงโปโลนะครับ ก็ มันก็ไม่ได้ แห้งก็ไม่ได้ชื้นเท่าไหร่เนาะ นะครับป่า เขตร้อนป่าอีสานเนาะ ไม่ใช่เบญจพรรณปะ เขาเรียกป่าเลย ป่าดิบแล้งบ่
ป่าดิบแล้งป่ะใช่อยู่
ไม่รู้ ไม่เป็นป่าเห็ดครับ anyway นี่คือป่าเห็ด ของชาวบ้าน ตำบลจิกดูพื้นป่า สุดท้ายนะครับ ของแถวนี้ก่อนที่จะเข้าดงใหญ่ อำเภอหัวตะพานนะครับก็จะเป็นป่า ก็จะเห็นเห็ดนะครับ นี่เห็ด เขาเรียกว่าเห็ดอะไรเนาะเห็ด
ไหน
แบบเนี้ยเนี่ยแต่ก่อนนี้เขา เก็บไปหมกไม่ใช่เห็ดกระด้างมันอยู่บนขอนน่ะ
กระด้าง มีเหรอเก็บไปหมด กินได้ด้วยเหรอ
กินได้แต่ว่ามัน ต้องขึ้นเป็นแพใหญ่ๆมันเก็บง่ายไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรก็ไม่รู้
เหมาะที่จะทำเป็นวัดป่ามากเลยนะคะ
โอ้ย ทำเป็นสวนป่าซะอย่าเพิ่งเป็น
เนาะทำเป็นสวนป่าเนาะ
เป็นนั่นเป็นนี่ก็ยาก
ถ้าเรามีเงินอะไม่
อืม
ทำให้มันแบบทางเดินเข้าคนมาแล้วสบายใจอยากมาพักผ่อนผ่อนคลายมานอนอย่างเงี้ยพี่
อืม ใช่ใช่ใช่
มันแบบชีวิตอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาอยู่ให้เป็นส่วนหนึ่งอ่ะแต่ไม่ได้ทำอะไรกับเขานะ
จริง
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง นี่ครับ
ให้เป็นส่วนหนึ่งกับป่า
ป่าพื้นนี้นะครับ โอ้นี่ต้น
ต้นนี้ของเราไหมเนี่ย
แถวนี้น่าจะใช่ครับ แถวนี้น่าจะใช่นะ ก็เดินง่ายดีเนาะเดินเพลินๆอ่ะ
ใช่ ชอบแบบมันเป็นป่าโปร่งอ่ะ
เดินเพลินๆ
มีที่ทึบ
แล้วก็ น่าจะทำอะไรได้อยู่นะครับโน่นละ เอาเวลา
ดิฉันคิดว่าเราต้องรีบเอาต้นไม้มาปลูกแซมแล้วแหละอาจารย์อุ้ย
ใช่ครับ เดี๋ยวจะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องได้รู้ด้วยว่าทางของเราทางไหนไง
ครับ
คือแดนของเราถ้ารีบปลูกมันยิ่งจะโตเร็ว มาปลูกอาทิตย์ละ20ต้นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรามียางนาอยู่นะยางนาที่ลุงให้อยู่
ทำไว้
เดี๋ยวอาจจะลงมาปลูกสัก ครั้งละ20-30 ต้นอย่างเงี้ยเนาะ
มาปลูกไว้
เพราะช่วงนี้ฝนมันยัง
ว่างก็มาปลูกอ่ะก็
มรสุมมันยังมีอยู่ ได้
รีบมาปลูกเลย โอ้ยอันนี้เข้าป่ายูคาแล้วมา
มันจะ
ใช่ละ
ฉีกเราจะฉีกไปทางเนี้ยเราไม่เดินลองเดินเดินดูเฉยๆไง
อุ้ยโคนปลวก
เอา
อะไร
มันเป็นเรื่องแปลกนะครับโพนปลวก
โอ้ปลวกอ่ะ
เดี๋ยวจะหาพาหาเห็ดปลวกหรือปะ เห็ดปลวก เดินไป นะครับ พอมันชื้นแล้วมันก็จะมีพันไม้ป่าอย่างนี้นะ เฟิร์น ขึ้นตามตอนนี้ต้น
มีความสุขนะพอได้เข้ามาแล้วมันก็เย็น
มั่งมี อันนี้เหมือนกับมาดีท็อกซ์นะ
ชอบจังเมื่อไหร่จะแบ่งสักทีอยากทำของเราแล้ว
เอา
ให้คนมาแบบพัก ทำให้คนมาเรียนรู้ จะศึกษาต้นไม้ทุกต้นเลย กี่หลุม
อู้นับไม่ได้30-40หลุมเลยครับ
โอ้ขุดเยอะมาก
ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้กิน <laughs> แป๊กนะครับ ไม่มีเลยอ่ะแป๊กว่ะ ไม่ขึ้นเลยสงสัยโดนหนูมา กินแน่เลยอ่ะ ไม่น่าจะหายไปหมดขนาดนั้นไง
เนี่ยดูดอกนี้ ดอกเดียวกันกับดอกนั้นหรือเปล่า
น่าจะ
อุ้ย โอ้ไม่เห็นฉันเลย
อุ้ย ดูนะครับ
พี่ว่าพี่ทำไม่เห็นน่ะ
เอาได้อยู่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เย้สวรรค์บ้าน
บ้านป่า
โฮม กูจะพูดว่าสวรรค์บ้านนาช่างมันเอาเสียงออก หนึ่งสองเห็นตัวเองไหมเนี่ย พอก่อน อันนี้ซ้อม